สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปดู สอง หุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Oracle ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงจากทั้งกระแส เอ ไอ และการเติบโตของธุรกิจคลาวด์อย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะ Microsoft ที่ไม่เคยพลาดเป้ากำไรเลยตลอด สอง ปี ส่วน Oracle ก็กำลังจะได้ดีลใหม่กับ Paramount มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญต่อปี ทั้งหมดนี้จะส่งผลยังไงกับหุ้น และทั้งสองตัวนี้ยังน่าลงทุนอยู่ไหม คลิปวันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าจะพูดถึงผลประกอบการของ เอ็ม เอส เอฟ ที หรือว่า Microsoft นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะก็ยังแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะคะ เริ่มที่ Microsoft เนี่ย หุ้นตัวนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยพลาดเป้ารายได้หรือ อี พี เอส เลย คือไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยกำลังจะประกาศในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ นักวิเคราะห์ก็คาดว่ารายได้เนี่ยจะโตกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ อี พี เอส เนี่ยจะโตมา สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่เสถียรแล้วก็เติบโตแบบชัดเจนมากเลยค่ะสำหรับ Microsoft นอกจากผลประกอบการจะแข็งแกร่งแล้วเนี่ย ปัจจัยหนุนก็ยังแข็งแกร่งด้วยนะคะ กำไรของ Microsoft เนี่ยเรียกได้ว่าโตเร็วกว่ารายได้ด้วย แปลว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ยสูงขึ้น ซึ่งนักลงทุนสาย value นะคะก็จะชอบมาก แถมช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ Wall Street นะคะก็ปรับ อี พี เอส เนี่ยขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย สะท้อนให้เห็นเลยว่า Microsoft นะคะใช้ต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพและมี leverage ที่ดีมากค่ะ สำหรับ Microsoft นะคะก็ถือว่ายังเป็นจุดแข็งในยุค เอ ไอ อยู่ เพราะว่าในยุค เอ ไอ แบบนี้เนี่ย Microsoft ถือว่าเป็นผู้นำอันดับสองของโลกในตลาดคลาวด์เลย และมีฐานลูกค้าก็คือองค์กรขนาดใหญ่ทำให้สามารถขายพ่วง เอ ไอ ได้ง่ายค่ะ ที่สำคัญเลยก็คืองบ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าในรอบ สิบ ปี แปลว่าบริษัทก็ยังโฟกัสกับนวัตกรรมระยะยาวอย่างแน่นอน ทำให้ความมั่นใจต่อ เอ ไอ เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรามาดูข้อมูลจาก บี ซี จี และ ยู บี เอส นะคะ ยังบอกว่าความมั่นใจของคนทำงานต่อ เอ ไอ เนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนกับที่เรานะคะก็ใช้ เอ ไอ ในยุคปัจจุบันกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ และการใช้งาน เอ ไอ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังเพิ่งเริ่มเท่านั้นนะคะ หมายความว่า Microsoft เนี่ยยังมีโอกาสเติบโตจากเทรนด์นี้อีกมากเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของ valuation นะคะ ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะคะ แม้ว่า พี อี นะคะจะสูงแต่ว่าก็สมเหตุสมผลกับการเจริญเติบโตต่างๆนะคะ การเติบโตของทั้งกำไรรายได้ต่างๆ และนักวิเคราะห์ก็คาดว่า พี อี นะคะกับ price เอฟ ซี เอฟ เนี่ยจะลดลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ราคาหุ้นตอนนี้ยังถือว่ามีส่วนลดประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าที่เหมาะสมค่ะ เป้าราคาก็ถูกปรับขึ้นจาก ห้าร้อยเก้า ดอลลาร์ไปอยู่ที่ ห้า ร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์แล้วด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กราฟเทคนิคกันบ้างนะคะ เรานะคะก็จะไปเริ่มจาก time frame month ก่อนนะคะ ก็คือภาพรวมที่ใหญ่กันก่อนเลยเนาะ ในภาพรวมใหญ่ของตัว เอ็ม เอส เอฟ ที นะคะ หรือว่า Microsoft เนี่ยยังถือว่ามี upside ยังเป็น upside อยู่ก็คือยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เป็นเลข สาม ของ pattern สี่เก้า ขาขึ้นด้วย มีเงินทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีรายใหญ่สะสม ส่วน Time Frame Week นะคะ ก็ต้อง มองว่าตอนนี้นะคะเขาก็ทำ all time high แล้วด้วยนะคะ เขาจะมีจุดสูงเดิมนะคะ อยู่ที่บริเวณราคาประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขา break out จุดนี้มาได้แล้วนะคะ ทุกคนลองดูเนาะนี่จุดนี้นะคะ ราคานะคะก็ไปอย่างต่อเนื่องเลยเป็นแท่งเขียวต่อเนื่องนะคะ เป็นหลายสัปดาห์นะคะ ยังมีแรงซื้อจำนวนมาก และเงินไหลเข้าเนี่ยก็อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ และถ้าเราไปดูใน time frame day ก็คือการหาจุดซื้อขายใน time frame day นะคะ ตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะคะ pattern สี่เก้าเป็นเลขหนึ่ง แต่ว่าในระยะสั้นตรงนี้เงินทุนยังไหลออกอยู่ แปลว่าเขาเนี่ยยังพักตัวอยู่นะคะ พักตัวอาจจะออกข้างอยู่ ถ้าเผื่อว่าเงินทุนเป็นไหลเข้าโอกาสที่จะไปต่อก็จะมีสูงกว่า ซึ่งตอนนี้นะคะก็รายใหญ่สะสมอยู่ที่บริเวณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เขาสามารถควบคุมราคาได้นะคะ เงินทุนยังไหลออก ถ้าเงินทุนไหลออกในช่วงที่หุ้นเป็นขาขึ้น หรือว่ายังยืนเหนือแนวรับได้เนี่ย ก็แปลว่าเขาเนี่ยยังพักตัวนะคะ แล้วรอให้เขาพักตัวจบ และค่อยดูจุดที่เหมาะสมอีกทีนึงนะคะ โอกาสที่ราคาจะไปต่อถ้าเงินทุนเปลี่ยนเป็นไหลเข้าเนี่ยก็มีเหมือนกันในระยะสั้นนะคะ เราได้เห็นการเติบโตกำไรแล้วก็กราฟของ Microsoft ไปแล้วนะคะ เขาก็ยังมีความเสี่ยงที่จะต้องระวังเหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าไม่มีหุ้นไหนที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะ Microsoft เองก็เคยเกิดปัญหานะคะ outage ทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ และยังมีประเด็นด้าน Cyber Security นะคะ กับ SharePoint ล่าสุดด้วย รวมถึงกฎระเบียบด้าน เอ ไอ นะคะ ที่อาจเข้มงวดขึ้นในอนาคต แต่ว่าโดยรวมนะคะ Microsoft เนี่ยยังสามารถรักษาภาพลักษณ์แล้วก็ความน่าเชื่อถือได้อย่างดีค่ะ และตอนนี้ใครที่ยังถือ Microsoft อยู่ สามารถพิมพ์เพื่อพูดคุยกันที่ช่องแชทด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนตัวถัดไปนะคะที่เราจะมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือตัว โอ อาร์ ซี แอล นะคะ หรือว่า Oracle Corporation นั่นเองนะคะ โอ อาร์ ซี แอล นะคะ ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติอเมริกันระดับโลกนะคะ ที่เชี่ยวชาญด้านซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร และโครงสร้างพื้นฐานของระบบคลาวด์ค่ะ ซึ่งธุรกิจหลักๆของ โอ อาร์ ซี แอล เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลนะคะ หรือว่า Database Software ซึ่ง Oracle Database เนี่ยเป็นหนึ่งในระบบจัดการฐานข้อมูลที่นิยมที่สุดในโลก ใช้ในองค์กรขนาดใหญ่เช่นธนาคาร รัฐบาล โรงพยาบาล และบริษัท Fortune ห้าร้อย ด้วยค่ะ สอง นะคะ ธุรกิจหลักของ โอ อาร์ ซี แอล เนี่ยก็จะมีระบบ อี อาร์ พี ซี อาร์ เอ็ม เอช ซี เอ็ม และระบบคลาวด์นะคะ ซึ่งพัฒนาโซลูชันสำหรับการจัดการองค์กรนะคะ เช่น อี อาร์ พี เนี่ยจะเป็นการวางแผนทรัพยากรองค์กร ซี อาร์ เอ็ม เป็นการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า และ เอช ซี เอ็ม เนี่ยเป็นการบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ ธุรกิจหลักอย่างที่ สาม ของ Oracle Cloud นะคะ ก็คือ โอ ซี ไอ หรือว่า Oracle Cloud นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้บริการคลาวด์แบบครบวงจร แข่งกับ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส แล้วก็ Microsoft Azure นะคะ Google Cloud ด้วยนะคะ ใช้สำหรับรันแอปพลิเคชัน เก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ และธุรกิจหลักอย่างที่ สี่ ก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data ค่ะ ซึ่ง Oracle เนี่ยผนวก เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning เข้าในระบบฐานข้อมูลและแอปขององค์กร ล่าสุดก็มีดีลกับ OpenAI TikTok Temu นะคะสำหรับบริการคลาวด์ที่ใช้ เอ ไอ หนักๆด้วยค่ะ ซึ่งจุดแข็งของ โอ อาร์ ซี แอล นะคะ ก็คือฐานลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ทั่วโลก โซลูชันครบวงจรสำหรับองค์กรนะคะ ทั้งซอฟต์แวร์ แล้วก็ Infrastructure นะคะ ความปลอดภัยของระบบระดับสูง ความสามารถในการแข่งขันในตลาดคลาวด์ที่เติบโตค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าตัว Oracle เนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาหุ้นขึ้นบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการเติบโตของธุรกิจคลาวด์นั่นเองนะคะ Oracle เนี่ยก็กำลังเร่งพัฒนาขยายตลาดนะคะ โครงสร้างพื้นฐานคลาวด์แข่งกับ เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud ต่างๆ และล่าสุดที่บอกว่ามีดีลนะคะกับ OpenAI เนี่ยมูลค่า สามสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับบริการคลาวด์และกับ TikTok Temu และล่าสุดนะคะ Skydance Paramount ด้วย สะท้อนว่าลูกค้าระดับโลกนะคะ ไว้วางใจที่จะใช้ Oracle Cloud มากขึ้นทำให้รายได้ของ Cloud เนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ สอง นะคะ การ transform ตัวเองจากซอฟต์แวร์ไปสู่ Cloud Provider นะคะ ซึ่ง Oracle นะคะเขาเคยถูกมองว่าโตช้าถ้าเทียบกับคู่แข่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนจากโมเดลจากการขายซอฟต์แวร์มาเป็นบริการคลาวด์ได้สำเร็จแล้ว กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในยุค เอ ไอ นะคะ ที่ใช้ Cloud Infrastructure ค่ะ สาม นะคะ ผลประกอบการเติบโตแข็งแกร่งนะคะ รายได้ธุรกิจจากคลาวด์เนี่ยเติบโต ก็คือรายได้จากธุรกิจคลาวด์นะคะ เติบโตขึ้นนะคะ อัตรากำไรดีขึ้นตามการประหยัดต้นทุนจากคลาวด์ อี พี เอส เติบโตต่อเนื่อง ทำให้หุ้นเนี่ยน่าสนใจในสายนักลงทุนของสถาบัน สี่ นะคะ กระแส เอ ไอ และความต้องการด้านคลาวด์เนี่ยพุ่งสูงขึ้น เอ ไอ นะคะ อย่าง ChatGPT และระบบที่ต้องใช้คลาวด์พลังงานสูง ตรงนี้นะคะก็ทำให้มีความต้องการด้าน เอ ไอ คลาวด์มากขึ้นนะคะ Oracle เนี่ยก็ได้ดีลกับ OpenAI และนักลงทุนเชื่อว่า Oracle เนี่ยจะเป็นรากฐานของยุค เอ ไอ ด้วย ความต้องการ Cloud Infrastructure เนี่ยทั่วโลกก็ดันราคาหุ้นให้ขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ห้า นะคะ valuation เนี่ยยังไม่สูงมากเกินไปนะคะ ถ้าเทียบกับ Microsoft หรือ Amazon Oracle เนี่ยยังมี พี อี ที่ต่ำกว่า นักลงทุนบางกลุ่มนะคะ มองว่า Oracle เนี่ยเป็นหุ้นเทคที่ยังมีส่วนลดและยังสามารถเติบโตได้อีกมากค่ะ หก นะคะ การสนับสนุนจากผู้ก่อตั้งของเขานะคะ Larry Ellison นะคะ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีบทบาทในการผลักดันธุรกิจ เอ ไอ และก็ Cloud นักลงทุนเนี่ยยังคงมั่นใจวิสัยทัศน์ระยะยาวของผู้บริหารอยู่ และ เจ็ด นะคะ ตลาดมองเป็นหุ้นปลอดภัยในกลุ่มเทค Oracle เนี่ยมีฐานลูกค้าระดับทั่วโลกมากมายเลย และรายได้ประจำจากซอฟต์แวร์ต่างๆ เมื่อเทียบกับหุ้นเทคใหม่ๆนะคะ Oracle เนี่ยก็ถูกมองว่ามั่นคงแล้วก็ได้ประโยชน์จากเทรนด์ เอ ไอ ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวล่าสุดนะคะ Oracle เนี่ยก็มีดีลลับดีลใหม่นะคะ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะกับ Paramount นั่นเอง ล่าสุดเนี่ยกำลังเจรจานะคะ ตีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี รองรับการควบรวมกิจการกับ Paramount มูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และถ้าเปลี่ยนระบบมาอยู่บน Oracle Cloud จะได้ช่วยประหยัดต้นทุน ไอ ที ได้หลายร้อยล้านเลยค่ะ และแถมยังมีดีลใหญ่อื่นๆอีกนะคะ Oracle เนี่ยยังกลายเป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ของวงการสื่อไปแล้วด้วย และยังมีดีลใหญ่ๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ และทำให้สื่อนะคะกำลังกลายเป็นธุรกิจสำคัญของ Oracle อีกด้วยค่ะ ต่อไปเราจะไปวิเคราะห์กราฟของ โอ อาร์ ซี แอล กันนะคะ สำหรับ โอ อาร์ ซี แอล ถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame รายเดือน ตอนนี้นะคะเขาก็ break out ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเลข สอง ของ pattern สี่เก้าขาขึ้น มีเงินทุนเข้านะคะ ถ้าลองย่อกราฟดูเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่า เห็นได้เลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยราคานะคะทำ all time high แล้วก็เป็นเทรนของแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน ส่วน time frame week นะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังเป็นริบบิ้นสีแดงขาขึ้นอยู่ เงินทุนก็ยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยนิสัยของเขาแล้วเนี่ยก็จะมีการขึ้นแล้วก็ย่อนะคะ มีการขึ้นแล้วก็ย่อ เห็นไหมคะ นี่คือนิสัยของหุ้นของเขา ส่วน time frame day เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย เป็นเลขสามนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ นั่นก็คือเป็น pattern สี่เก้าขาลงนะคะ ในระยะสั้นนะคะ ก็คือพักตัว sideway ออกข้างอยู่ รวมกับว่าเงินทุนไหลออก แต่ว่าถ้าเราดูภาพรวมใหญ่เนี่ยก็คือราคานะคะ อยู่เหนือเส้น Homily Rainbow ทุกเส้นนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นจุดแรกแล้วของ Bullish Stock แต่ว่าเงินทุนยังไหลออกอยู่แปลว่าระยะสั้นพลังงานยังไม่มา ราคาก็อาจจะยังไม่ได้พุ่งไปนะคะ แต่ในส่วนของรายใหญ่เนี่ยก็สะสมอยู่ที่บริเวณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าอยู่บริเวณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่ารายใหญ่สามารถควบคุมราคาได้อย่างสูงนะคะ เขาจะลากราคานะคะ จะเขย่าของปล่อยของอันนี้ได้หมดนะคะ เราก็ต้องติดตามต่อไป แต่ว่าถือว่าราคาเนี่ยก็ยังปิดเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็ยังยืนอยู่เหนือแนวรับได้อยู่นะคะ เราก็ติดตามรอให้เงินทุนเนี่ยเป็นไหลเข้าก่อนนะคะ ก็จะดีมีพลังงานเข้ามา support กันค่ะ แล้วพี่ๆนักลงทุนล่ะ รู้จัก Oracle หรือว่าตัว โอ อาร์ ซี แอล นี้กันอยู่ไหม สามารถพิมพ์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สรุปนะคะ Microsoft เนี่ยเติบโตมั่นคงจาก เอ ไอ Cloud และ Oracle นะคะ transform สำเร็จ มีดีลใหญ่ และราคายังไม่แพงจนเกินไป แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกับ สอง ตัวนี้บ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ของเราด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นการเปรียบเทียบหรือวิเคราะห์หุ้นตัวไหนบ้าง ฝากทุกคนกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย